ว้ายเฒ่า
มันเรื่องมาก
หาแนวกินข้าวเช้า ทำไมได้หยังกินข้าวเช้ามื้อนี้
มา มา มากำลังหา
มาเฒ่า มา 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 เอา เฝ้าไปเฮ็ดเวียก อีหยังนี่เฒ่า แจ่วบ่
มึงเอา
มื้อใดมื้อใดว่าจะกินแต่แจ่วซั่นบ่เดี๋ยวนี้ มันจะมีแฮงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ เบิ่งเวียกเฮ็ดเนาะ แจ่วอีกแล้ว งานก็แจ่ว
เอา
Oh my God.
โอ้ย อีหยังนี่เฒ่า ปลาร้า โอ้ย มันก็สิลาตามปลาเท่านั้นแล้วแต่บาดนี้เฒ่า มีหยังอีก
เอา
อีหยังเนาะ นี่คือน้องงัวนี่ อีหยังนี่เฒ่า นี่ ข่อยบ่ฮู้อีหลี อีหยัง
ผักกาดจอง แม่นฝึกอะไร
ผักกาดจอง โอ้ย ข่อยยำบ่ไหวแล้วเฒ่าเอ้ย เจ้าเอาเฒ่ามาปานนี้มันจะกินได้ บ่ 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 บ่กินหัวแม่น้อง ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเลยเว้ย
เอา
นี่ อันนี้ไข่อยู่ อันนี้ นี่ของหวาน กินง่ายอยู่ดอกอันนี้ เอาถ้วยมา ข่อยจะกินของหวาน
เอาหยัง เอาหยังอีกอยู่บ่
มันมีหยังอีกอยู่บ่
นี่
มีหยัง
Oh my God.
ว้ายเฒ่า
มันเรื่องมากเนาะ อีหยังก็สิบ่กิน อีหยังก็สิบ่กิน
เอากินอยู่เฒ่า กินอยู่เฒ่า นี่แนวแซ่บๆเนาะ แต่ปลาร้านี่ก็แซ่บเด้ ข่อยมักเฒ่า
โอ้ ย่างผู้หาผู้เฮ็ดมันยาก
แจ่ว แจ่วนี่ข่อยก็มักเฒ่า
Oh my God.
มันได้จังซี่
โอ้ การจองนี่กำลังมันๆพอดีเลยเด้ บ่แก่ปานใดเด้เฒ่าเนาะ
เออ
โอ้ย เอาเข้ามาเฒ่า เอาเข้ามา โอ้ย ตาย กูตาย
จืดบ่
มันจะกินตัว เอามา